อาม่าขายโจ๊กตรงนี้มากี่ปีแล้วนะ
ตั้งแต่สองห้าหนึ่งเก้า
สองห้าหนึ่งเก้าหนูยังไม่เกิดเลย <laughs> เจ็ดสิบแล้วทำไมยังขายอยู่เลยอ่ะ
อ้าวมันมันว่างๆอ่ะมันต้องขายแล้วอยู่บ้านเฉยๆมันก็ไม่ดีดิ
อ๋ออยู่บ้านมันเหงาใช่ไหม
เหงา อยู่ข้างนอกคุยกับคนนู้นคนนี้อ่ามันก็มีความสุขไปวันๆ
แล้วอย่างเงี้ยอาม่าต้องแบบตื่นกี่โมงเก็บร้านกี่โมง
สามทุ่มกว่าสี่ทุ่มก็เก็บแล้ว
อืม
แล้วก็กลับไปบ้านแช่พวกของล้างกว่าจะนอนก็เช้า
นอนเช้าเลยเหรอ <gasps> คุณพระ
นอนไม่กี่ชั่วโมงอะแล้วเดี๋ยวของ
ก็ออกมา
ก็มา เขามาส่งของก็ทำพวกของละ ทำเอง
แล้วอาม่าทำแบบนี้มาตั้งห้าสิบปีเลยเหรอโอ้โหแต่อาม่ายังแข็งแรงอยู่เลยนะเมื่อกี้หนูเห็นแบบขายโจ๊กขายอะไรทำได้เต็มที่มาก
ใช่แล้ว ทำได้คนโจกก็ได้ทำเองหมดล้างเลยหมดเออ
เก่งมากสุดยอดทุกคนค่ะมาอุดหนุนโจ๊กอาม่าฟูได้เลยนะอยู่ตรงฉากโซเซ้งเฮงใน เอ็ม วี ลิซ่าเลยนะคะเดินมาโซเซ้งเฮงเจอร้านของอาม่าฟูแน่นอนขอบคุณอาม่ามากค่ะ
จ้า จ้า